ใครชอบบ้านสไตล์โมเดิร์น Nordic ที่ฟังก์ชันบ้านตอบโจทย์ทุกครอบครัว มีความเป็นส่วนตัวจำนวนแปลงก็ไม่เยอะ อยากแนะนำให้ลองมาชมโครงการ Prime Square ที่ถนนเลียบคลอง2คลองหลวงกันค่ะ บ้านในโครงการทุกหลังก็ติดตั้งประตูรั้วไฟฟ้าไว้ให้แบบนี้ ที่ดินก็เริ่มต้น 70 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 295 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ที่จอดรถในร่มก็ได้ถึง 3 คันเลยค่ะ ส่วนประตูทางเข้าจะมี digital door lock ระบบสัมผัสไว้ให้ปลอดภัยดีค่ะ เข้าไปด้านในก็รู้สึกว่าโล่งโปร่งไม่อึดอัดเลยนะ พื้นที่สำหรับโต๊ะทานข้าวก็วางโต๊ะขนาด 6-8 ที่นั่งได้สบาย และยังมีประตูเชื่อมต่อไปยังข้างบ้านที่ทำเป็นมุมเก๋ๆตามใช้งานได้ค่ะ ส่วนประตูด้านนี้จะเปิดเข้าสู่ห้องนอนชั้นล่างที่มีห้องน้ำในตัวให้พร้อมด้วยค่ะ แล้วจะมีอีกห้องนึงซึ่งจะทำเป็นห้องทำงานตามบ้านตัวอย่างก็เหมาะสมค่ะ แถมทางโครงการก็ใจดี มุมครัวก็แถมเคาน์เตอร์ไว้ให้พร้อมใช้เลย ด้านหลังบ้านก็ยังมีพื้นที่สำหรับครัวไทย เคาน์เตอร์ก็ทำไว้ให้แล้วเช่นกันค่ะ ส่วนไฮไลท์ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ พร้อมโซนชั้นลอยไว้ทำมุมส่วนตัวอ่านหนังสือชิลๆ เดินต่อมาอีกนิดจะเป็นห้อง master bedroom ขนาดกว้างขวาง พร้อมห้องน้ำในตัวที่กั้นกระจกอาบน้ำไว้ให้แล้วค่ะ และมีระเบียงที่เชื่อมต่อกลับไปทางห้องอเนกประสงค์ได้อีกด้วยสะดวกมาก ส่วนอีก 2 ห้องนอนที่เหลือก็ขนาดกำลังดีพอเหมาะ เราจะทำเป็นห้องอะไรก็ได้ตามไลฟ์สไตล์การใช้งานเลย แต่ห้องนี้จะพิเศษหน่อยค่ะ เพราะเขาจะมีระเบียงขนาดกว้าง ให้ออกมานั่งรับลมด้วยนะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยก็ครบค่ะ ทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส สวนส่วนกลาง รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ทางเข้าก็มีระบบตรวจจับป้ายทะเบียนด้วยค่ะ